กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาพื้นที่นะคะเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเช่นเดียวกันค่ะอย่างที่บอกกันไปว่าโครงการต่างๆเนี่ยมีการจัดขึ้นเพื่อที่จะให้สอดคล้องกับปีมหามงคลแล้วก็เป็นการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรตินะคะตลอดทั้งปีแล้วก็ในห้วงของเดือนกรกฎาคมนี้เนี่ยเหลือเวลาอีกแค่ไม่กี่วันแล้วนะคะคุณผู้ฟังก็ใกล้จะถึงวัน วันเฉลิมพระชนมพรรษานะคะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วนะคะซึ่ง ในเรื่องนี้นะคะ ทางด้านของคณะทำงานส่งเสริมพัฒนาอาชีพและการเกษตรจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะเขาก็ได้มีการจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาพื้นที่คทช.นะคะ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งเมื่อวานนี้ที่ผ่านมานะคะที่สหกรณ์การเกษตรรักบดินทร์ปะคำจำกัดตำบลปะคำอำเภอปะคำจังหวัดบุรีรัมย์นายจำเริญแหวนเพชรรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์เป็นประธานนำหัวหน้าหัวหน้าส่วนราชการในอำเภอเจ้าหน้าที่และสมาชิกสหกรณ์การเกษตรรักบดินทร์ปะคำจำกัดร่วมกันทำกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ด้วยการปลูกต้นไม้คืนความอุดมสมบูรณ์ให้กับธรรมชาติภายใต้กิจกรรมอาสาพัฒนาถนนในพื้นที่คทช.เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่คณะทำงานเนี่ยส่งเสริมพัฒนาอาชีพแล้วก็การตลาดของจังหวัดบุรีรัมย์จัดขึ้นเพื่อร่วมกันสืบสานพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการอนุรักษ์นะคะไม่ว่าจะเป็นดิน น้ำป่าโดยเฉพาะพื้นที่คทช.ที่ได้ร่วมกันส่งเสริมพัฒนาอาชีพและทางด้านของนางวิไลยูฮันเซนสหกรณ์จังหวัดบุรีรัมย์ของเราก็ได้มีการเปิดเผยเช่นเดียวกันนะคะว่ากิจกรรมในครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้นจากการที่คณะทำงานส่งเสริมพัฒนาอาชีพและการตลาดจังหวัดบุรีรัมย์ร่วมกันส่งเสริมพัฒนาอาชีพจนทำให้เกษตรกรเนี่ยมีความเข้มแข็งแล้วก็ได้รับการจัดตั้งเป็นสหกรณ์ประเภทสหกรณ์การเกษตรนะคะซึ่งก็โดยใช้ชื่อว่าสหกรณ์การเกษตรรักบดินทร์ปะคำจำกัดเมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาซึ่งปัจจุบันมีสมาชิกทั้งสิ้น สี่สิบห้า รายมีต้นทุนการดำเนินงานอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น ขออภัย อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันแปดร้อยเก้าสิบแปด บาท สาม สตางค์โดยสหกรณ์ดังกล่าวก็ยังขาดปัจจัยในการพัฒนาในเรื่องของแหล่งน้ำแล้วก็ ปัจจัย พื้นฐานอื่นๆอีกเช่นถนนที่ใช้สัญจรในพื้นที่การเกษตรน้ำไฟฟ้าที่ตอนนี้เนี่ยกำลังอยู่ระหว่างการของงบประมาณแล้วก็เพื่อเป็นการช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นให้กับพี่น้องเกษตรกรจึงได้ร่วมกันจัดกิจกรรมพัฒนาปรับปรุงสภาพถนนในพื้นที่ราชพัสดุนะคะให้กับพี่น้องเกษตรกรได้รับการจัดสรรที่ดินทำกินตามตามที่ นโยบายรัฐบาลนะคะซึ่งก็ ทำให้เกิดความสะดวกในการสัญจรนะคะรวมไปถึงระยะทางนะคะประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย เมตรแล้วก็เพื่อให้เกิดตลอดสองข้างทางเนี่ยมีต้นไม้ที่คอยให้ร่มเงาแล้วก็เป็นแหล่งฟอกอากาศให้กับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่แล้วก็ผู้ที่มีสัญจรไปมารวมถึงเป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียวลดภาระลดภาวะโลกร้อนนะคะจึงได้เกิดเป็นกิจกรรมอาสาพัฒนาพื้นที่คทช.ขึ้นมาโดยมีการสนับสนุนเงินงบประมาณจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็ขบวนการสหกรณ์ในการที่จะทำให้พี่น้องเกษตรกรทุกคนเนี่ยได้ตระหนักแล้วก็มีจิตสำนึกในการรักพื้นที่ที่ได้รับการจัดสรรมีกำลังใจในการสร้างแหล่งอาหารเพื่อที่จะดำรงชีวิตนะคะ ดำรงชีวิตให้เป็นการรวมพลังสหกรณ์ช่วยกันในการขับเคลื่อนงานให้ประสบผลสำเร็จสู่จุดหมายในการพึ่งพาตนเองนะคะแล้วก็ทำให้ทุกคนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นโดยการช่วยการปลูกต้นสักปลูกเป็นไม้เศรษฐกิจที่มีค่าตลอดสองข้างทางนะคะแล้วก็ ตอบสนองนโยบายรัฐบาลในการบริหารจัดการที่ดินของประเทศ เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ช่วยแก้ปัญหานะคะในเรื่องของความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่เกิดการใช้ประโยชน์ที่สูงสุดที่สำคัญก็คือทุกคนเนี่ยได้ร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสนี้ด้วยนะคะซึ่งก็เชิญชวนสำหรับท่านใดที่เห็นว่ามีกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติในแต่ละพื้นที่คุณผู้ฟังสามารถที่จะเข้าไปร่วมกิจกรรมกันได้ก่อนหน้านี้หลายท่านเคยสอบถามเข้ามาว่าเราเป็น ประชาชนคนหนึ่งเนี่ยเราจะสามารถร่วมกิจกรรมหรือว่าทำกิจกรรมอะไรได้บ้างกับทางส่วนราชการนี่แหละค่ะอย่างเวลามีการออกไปปลูกป่าหรือว่า ทำอะไรที่เกี่ยวกับพี่น้องเกษตรกรนะเราอยู่ในพื้นที่เราสามารถที่จะไปร่วมกิจกรรมกันได้นะคะ